สวัสดีครับผมพบปอบพญาหลอดคือเก่าแล้วพี่น้องพญาหลอดว่าพามาเบิ่งสมุนไพรดีพี่น้อง ภาคอีสานเขาเอิ้นต้นพันงาพี่น้อง บ้านผมเอิ้นต้นพันงา นี่นะครับนี่ เข็บไม่งอดตอด เด็ดจังซี่พี่น้อง แล้วก็เอายางมันไปจิครับปลาดุก ซุ่มปลาดุกขี้เข็บไม่งอดตอดพี่น้อง เด็ดมายางยางมันจังซี่นะ เอามาจิครับพี่น้องจิบาแผลแก้ปวดแก้หยังเลยพี่น้อง บ่ได้ย่านครับนี่ นะครับ บ้านผมมันต้นพันงาพี่น้องนี่ ขี้เข็บไม่งอดบ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่ได้งอเลยครับ นี่ครับยางครับนี่นี่ พญาหลอดเด็ดบางหันครับ มาแล้วก็จิพี่น้อง ขี้เข็บไม่งอดครับนี่ ตอดบดยานครับ ครับ พี่น้อง เข็บไม่งอดตอดก็เด็ดจังซี่ละพี่น้องนี่ เด็ดจังซี่ครับนี่ ครับนี่ เราไปจิครับ จิบาดแผลห้องนะครับนี่ ยางมัน ก็สิทุเลาลงครับค่อยๆเศร้าปวดลง ก็บ่เศร้ากับหม่องแล้วครับพี่น้อง นะครับ นะครับ อยู่หน้าบ้านพญาหลอดนะครับพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลแล้วครับที่ไกลนี่ นะครับ ปลูกไว้พอได้ใช้ประโยชน์พี่น้อง ยามจำเป็นนี่ครับนี่ กำลังแตกยอดงามๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเห็นพี่น้องปั๊บ นี่ยางครับนี่ เข็บไม่งอดตอด จี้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 บ่อง ที่เข็บไม่งอดบ่องปลาดุกตอดนะครับพี่น้อง ก็สิทุเลาลงครับ ครับ นี่แยกไปไกลนี่ครับ ฟ้าทะลายโจรครับนี่ ปลูกอยู่ใกล้กันครับนี่ พอไปหาไก่หรอกพี่น้องอยู่ไกลนี่ ฟ้าทะลายโจร หันมาทางนี้ก็เป็น ต้นพันงาครับ นะครับ ประโยชน์หลายครับพี่น้องปลูกไว้ หน้าบ้านพอได้ใส่ประโยชน์ ครับฟ้าทะลายโจรครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ชวนชมงามครับ ดอกกระเจียวงามพี่น้องนั่นนี่ก็ฟ้าทะลายโจรเฮือนครับ เต็มเลยครับ หลายครับ ปลูกติด ปลูกไว้หน้าบ้านเลยครับพี่น้อง ครับ นางฟ้าอยู่กับ โจรนี่แหละครับ นะครับ นะครับ นี่ก็แม่นนะครับพี่น้อง อันนี้ ผู้เฒ่ามันว่าปลูกไว้กันปอบไว้เห็นพี่น้อง นี่น้ำหลายๆครับ นี่ครับ ครับผมแค่นี้นะครับมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อหลอดเด้อครับพี่น้องครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
จักรยานใครน่ะ โอ้ เก่งจังเลย ทำไมมานอนแน่งๆอยู่กลางถนน